มาเถิดอ้ายมา มาละมาเที่ยวบึงละหานนา บึงน้ำแห่งดอกบัวงาม มีนกเป็ดน้ำบินล่องลอยวนกราบไหว้ปู่อุปหาสให้ลูกแคล้วคลาดจากภัยอันตราย ผู้คนมีสุขมากมาย ผู้คนมีสุขมากมาย ที่ได้กราบไหว้ขอพรเจ้าพ่อที่ได้กราบไหว้ขอพรเจ้าพ่อ พี่น้องจ๋าเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่แบบว่าทัดดาวแต่งขึ้นเองนะจ๊ะพี่น้องแต่ว่ายังงั้นแต่งบ่จบเนาะจ๊ะพี่น้องก็มาลองเกินๆไว้พร ให้เป็นแบบว่าแนวทางเนาะจ้ะว่าเป็นเพลงเกี่ยวกับบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ดอกคูณจ้าบ้านสะพังสีขาวเดือนนั่นเมษาแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เดชบุญหนุนคำได้มาลำจนถึงที่ ก้าวขึ้นสู่เวที ไฟนีอ่อนส่องหน้าขาวจะลามแสง บนเวทีส่องแจ้งแสงส่องละอองสี รัศมีแผ้วพราวทอแสงประโลมไหล ภายในใจตันคืน ออกมายืนดอกวาดทา สาสายตานอลำแยมโปยยิ้มใส่พี่ชาย ขอโทษเด้อเจ้าอาย ผู้มาทัศนาการฟังผลงานชาวคณะ บอนสีดำเนินเรื่อง เสียงบ่ดีอภัยบาง อภัยนางผู้ร้องแอว เสียงบ่แจ๋ววาดบ่ให้ อภัยข้าผู้ว่าก่อน ฟังเด้อพอ ฟังเด้อแม่ฟังให้มันสอดแจ้งสิหูบอนเบาหนักเข้มหรือจางผู้ฟังมัก จังคอยตีชมไว้ จาระในแต่เพียงนี้ ดีบ่ดีให้คอยเบิ่ง ให้อาศัยเรื่องคือจังน้ำ เจริญขึ้น คู่สุขโค พี่น้องเอ๋ย พี่น้องจ้างามบ่จ้าดอกคูณจ้าพี่น้องเสียงกาดสิบ่ชัดปานใดเนาะจ้าเพราะว่าก็อยู่ติดถนนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก็เสียงรถแล่นตลอดเวลาเลยเนาะจ้าพี่น้องจ้าถ้าดาวก็มาถ่ายดอกคูณให้เบิ่งหรือว่าดอกราชพฤกษ์นั่นเองจ้าพี่น้องจ้าก็เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดขอนแก่นของเฮานั่นเองเนาะจ้าพี่น้องจ้างามบ่จ้ากำลังเริ่มบานแล้วเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดที่เข้ามาชมแล้วก็จะลืมเด้อจ้าซอยกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาในเด้อจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ทัดดาวก็ฝากไว้ส่ำนี้พบพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย น้ำหวานของขอนแก่น